ถ้าเรียนอะไรเงี้ย
มัน มีทั้งความสบายแล้วก็ความแตกต่าง
อืม
พอเราเรียนอยู่บ้านเนี่ย ข้อดีก็คือว่าเราเวลาว่าง 24 ชั่วโมง
อ๋อ
คือเราแบบจะทำอะไรก็ได้ เราเลือกที่จะเรียนก็ได้
อ่าอ่าอ่า
หรือเราเลือกที่จะไม่เรียนก็ได้ <laughs> ไม่มีใครมาบังคับเรา
ไม่มีใครคุมเราอยู่แล้ว
แต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้น มันเกิดความที่ว่าเราต้องแบบฝืนตัวเองบางครั้งเพื่อที่จะมาเรียน สวัสดีครับ ผมชื่อธันนะครับ ตอนนี้อายุ 19 ปีครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล คณะบริหารธุรกิจนะครับ ปี 2 ครับ
ก็ท่านก็ทราบดีเนาะว่าช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของไวรัสโควิด -19 ถูกไหมพี่เชื่อว่าแต่ละคนอ่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในช่วงนี้แล้วล่ะ
อืม อืม
เห็นนี้อยากทราบว่าระหว่างที่ธันเรียนอยู่เนี่ยช่วงไวรัสโควิดระบาดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้างไหม
ก็อย่างแรกคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเรียนที่แบบว่าเปลี่ยนเยอะที่สุด
อืม
จากที่ว่าธันเรียนที่มหาลัย ตอนนี้ธันก็กลับมาเรียนออนไลน์ที่บ้าน 100%
อ๋อก็คือต้อง from home เอาแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้คือ study from home อย่างเดียว ก็คือว่ามีการใช้แอป Zoom อะไรเงี้ย มีอาจารย์มาสอนไลฟ์ให้
ความแตกต่างมันเยอะไหมลำบากขึ้นหรือสบายขึ้นถ้าเรียนอะไรเงี้ย
มัน มีทั้งความสบายแล้วก็ความแตกต่าง
อืม
พอเราเรียนอยู่บ้านเนี่ย ข้อดีก็คือว่าเราเวลาว่าง 24 ชั่วโมง
อ๋อ
คือเราแบบจะทำอะไรก็ได้ เราเลือกที่จะเรียนก็ได้
อ่าอ่าอ่า
หรือเราเลือกที่จะไม่เรียนก็ได้ <laughs> ไม่มีใครมาบังคับเรา
ไม่มีใครคุมเราอยู่แล้ว
แต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้น มันเกิดความที่ว่าเราต้องแบบฝืนตัวเองบางครั้งเพื่อที่จะมาเรียน เพราะว่าบางทีเราขี้เกียจ
เพราะว่า
เรารู้สึกว่าเราแบบอยากทำอย่างอื่นเหมือนกันอยู่บ้านมันแบบมันเปื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจ
แต่มันก็มีข้อดีเพราะว่าเราสามารถจัดการเวลาได้ อย่างเช่นตอนที่ธันเรียนที่มหาลัยเงี้ยถ้าเรียนติดๆกันแบบ4ชั่วโมง6ชั่วโมงบางทีไม่มีเวลากินข้าว
อืมอืม
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็ยังแบบแอบนั่งกินข้าวไปแบบว่าหลังกล้องได้
อ่าเพราะยังไงเราก็เรียนผ่านเว็บอยู่แล้วโปรแกรมอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ อะไร
อ๋อก็ตอนเนี้ยถ้าเทียบได้ว่าสถานการณ์โควิดตอนเนี้ยเราว่ามันก็เริ่มซาลงมาบ้างแล้ว
อืม
คิดว่าพอโควิดจบลงเนี่ยจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมหรือเปล่าเรามีแผนจะทำอะไรเพิ่มไหม
ธันคิดว่าเราอะจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมก็จริง แต่มันจะเป็นแบบเดิมที่เขาพูดกันว่าเป็นแบบ
อืม
new normal ก็คือแบบเดิมที่เราต้องปรับตัว
อ๋อ
คือมันจะไม่ใช่แบบเดิมที่ว่าเราจะออกไปไหนมาไหนแบบสะดวก
อ่า
100% เหมือนเดิม เราคงมีการแบบป้องกัน
อือหือ
อย่างเช่นการใส่หน้ากาก
อืมอืม
หรือว่าเราระวัง social interaction การที่แบบสัมผัสใกล้ชิดคนกันมากขึ้นจริงๆ
อ่าฮะอ่า
ตอนนี้ผมก็กำลังเพิ่งเริ่มทำ channel YouTube
โอ้ทำ channel ด้วย
แล้วก็แบบทำ Facebook Page อะไรเงี้ย
อืมอืม
เกี่ยวกับออกกำลังกายฟิตเนส
อ๋อ
พอดีว่าเพิ่งจะซื้อ home gym มาไว้ที่บ้าน
อืมอืมอืม
ก็เป็นแบบเครื่องออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ๋อทำเป็นเหมือนฟิตเนสที่บ้านเลยใช่ไหม
ที่เล่นที่บ้าน แต่มันก็ยังมีข้อจำกัด
อืม
เพราะว่าบางทีเราอยากได้แบบคอนเทนต์ใหม่ๆ เราอยากได้สถานที่ใหม่ๆ เวลาจะทำคอนเทนต์แต่บางทีมันก็รู้สึกแบบค่อนข้างซ้ำเวลาเราต้องถ่ายที่เดิมอะไรเงี้ย
อืม อื มเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยถูกไหมเราออกไปเจอใครไม่ค่อยได้
ใช่ มันไปไหนไม่ ใช่
ก็ลำบากเนาะ
ใช่ชื่อช่องของธันก็ชื่อช่องเวโลทีมอืม
เป็นช่องเกี่ยวกับพวกเล่นสุขภาพเนาะออกกำลังกายสุขภาพใช่ไหมโอเคทีนี้อยากถามความคิดเห็นส่วนตัวธันหน่อย
ออกกำลังกาย ใช่ อืม อืม
ว่าคิดว่าช่วงโควิด -19 เนี่ยช่วงระบาดเนี่ย
อือฮึ
มันจะอยู่อีกนานไหมในสังคมไทยเราเนี่ย
ธันก็คิดว่ามันน่าจะยังอยู่อีกสักพักอย่างน้อยก็คงเป็นปีนะเพราะ
เป็นปีเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอย่างที่เขาบอกกันว่าแบบเรายังไม่มีวัคซีนตราบใดที่มันยังไม่มีวัคซีนอ่ะมันก็ยังไม่ได้แบบ
อืม
make sure ได้ว่า100%จะไม่มีคนติดเพิ่มอ่ะ
มันอาจจะมีคนติดเพิ่มมาจากข้างนอกก็ได้อะไรอย่างนี้
ใช่มันอาจจะว่าสมมุติถ้าเราผ่อนปรนหรือให้คนต่างชาติเข้ามาในไทยอะไรเงี้ยเราก็บางทีก็ไม่ได้ชัวร์100%ว่าเขาไม่ได้พาโรคเข้ามาในประเทศเราด้วยทีนี้
ก็ถือว่ามีความเสี่ยง
ใช่มันยังมีความเสี่ยงอยู่อืมอืม
ก็ธันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนาะ
อืม
ก็คือช่วงเขาเรียนน่ะเขาก็ต้องกลับมาเรียนที่บ้าน
อ่า
ก็อะไรๆมันก็เปลี่ยนไปก็คือต้องเรียนผ่าน ซูมหรือเรียนผ่านโปรแกรมโซเชียลทั้งหลายแหละก็คือ <coughs> มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือข้อดีอาจจะลดค่าใช้จ่ายหรือว่าไม่ต้องไปเรียนที่มหาลัยเรียนที่บ้านแต่ข้อเสียมันก็มีตรงที่ว่า
อืม
เราก็ต้องมีวินัยตัวเองระดับหนึ่ง
ใช่ใช่
นะอันนี้น่าจะสูงเลยด้วยว่า
จริง
อีกอย่างเห็นบอกว่างานเยอะ
อืม
มีรายงานเยอะด้วยแล้วก็ที่เขาทำช่อง
อือฮึ
ทำ channel เนาะ
ครับ
อาจจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับสุขภาพอาจจะต้องมีการออกไป วิ่งข้างนอกหรือว่าออกไปฟิตเนสซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันตรงที่ว่า จำกัดสถานที่ต้องอยู่แต่บ้านมันก็เลยทำให้ location ส่วนใหญ่เนี่ยมันซ้ำ
อืม
ก็คิดว่าช่วงโควิดจบลงในอะไรๆแล้วคงจะดีขึ้นเนาะ
ใช่หวังว่าอย่างนั้นครับ
ก็ขอบคุณธันมากเลยที่มาให้สัมภาษณ์
ได้โอเค
ขอบคุณครับ